นะมีอะไรเพิ่มเติมไหม
เรียนเรียนถามความคืบหน้าคดีที่ทนายรณรงค์มานะคะร้องเรื่องติดตามตัวในเต้อะค่ะที่หลอกให้รักแล้วก็หลอกให้มีการโอนซื้อรถอะไรในหลายท้องที่
นี่เนี่ยเดี๋ยวผมนัดผู้กำกับทั้งสามพื้นที่มาเลย
อ๋อสามพื้นที่
นะนี่เนี่ยมีบางซื่อมีอะไรเนี่ยนี่เนี่ยตอนนี้ผู้กำกับอยู่ละเดี๋ยวเดี๋ยวผมประชุมทั้งหมดแล้วเดี๋ยวก็จะหาความชัดเจนให้ได้เพื่อจะออกหมายจับนะฮะทั้งหมดคือตัวผู้ต้องหามีคนเดียวนะแต่ว่าต่างกรรมต่างวาระนะครับก็ เมื่อจับแล้วก็ต้องแจ้งข้อหาอายัดตัวนะครับนะเพราะฉะนั้นในส่วนนี้สิ่งสำคัญนะครับคือเราต้องมาดูว่าในความผิดดังกล่าวเนี่ยเข้าไปสู่ความผิดมูลฐานความผิดฐานฟอกเงินหรือไม่ถ้าเป็นความผิดมูลฐานความผิดฐานฟอกเงินก็ต้องนำไปสู่กระบวนการยึดทรัพย์นะเพื่อจะนำทรัพย์นั้นเนี่ยมาเฉลี่ยคืนประชาชนนะครับนะเดี๋ยวเดี๋ยวผมนัดผู้กับ
ตอนนี้พอรู้ไหมครับว่าตัวนายเต้เนี่ยอยู่ที่ไหน
อ่าเราเรามีข้อมูลแล้วตรงนี้นะครับนะเรามีข้อมูลแล้วนะครับ
ยังอยู่ในประเทศไทยใช่ไหม
อยู่อยู่อยู่ยังไม่ได้หนีไปไหนนะครับ
คิดว่าตามจับไม่ยากใช่ไหมคะเคสนี้
ไม่ยาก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 ยังอยู่ในประเทศไทยอยู่นะครับ
ไม่ครับผู้ผู้เสียหายที่คดีลูกโดนข่มขืนทั้งเจ็ดคนมามาร้องท่านนะครับ
อ่าใช่ใช่นี่เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะคุยกับเขานะอ่าครับนี่เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวจะคุยข้างในนะครับครับ
เดี๋ยวขอภาพตอนตอนที่ประชุมขออินเสิร์ตหน่อยได้ไหมคะ
โอเคไหม ได้ได้ insert ได้เลย insert ได้เลยนะครับนะ
ขอบคุณค่ะ
โอเคครับครับสวัสดีครับ ว่าไง
สวัสดีคุณผู้ชมเพจ Thainews ด้วยครับทั้งหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดท่านตอนนี้ด้วย เมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะครับทางบิ๊กโจ๊กเนี่ยก็ได้มีการ เข้ามาแถลงนะครับถึงประเด็น ของ การจับตัวนายฮันปีเตอร์ครับที่ได้หายตัวไป
แล้วเหตุเกิดที่ไหนเนี่ย นาวัง นาวัง นาวังแล้วก็ อ่า แล้วแล้วแล้วที่หลังเนี่ยแล้วไม่มีการดำเนินคดีกับเด็กอายุยัง แล้วตำรวจได้แจ้งข้อกล่าวหาเด็กอายุยัง แล้วเหตุเกิดเมื่อไหร่เนี่ย สี่เดือนเดือนไหน นะ
ครับผู้ชมเพจ Thainews ทุกท่านนะครับ เมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะครับ พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์นะครับหักพานรองผู้บังคับการรองผู้บัญชาการตำรวจนะครับก็ได้มีการเดินทางมาถึงยังสโมสรตำรวจนะครับเพื่อมีการพูดถึง กรณีนะครับสามคดีในวันนี้เลยที่ทางตัวของผมเนี่ยได้มีการรายงานไปเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ คดี เด็กสิบสองปีนะครับล่วงละเมิดทางเพศเด็กหญิงอายุเจ็ดขวบ รวมถึง เรื่องของนักธุรกิจนะครับ ที่ได้หายตัวไป สักครู่นะครับคุณผู้ชม แล้วก็อีกคดีหนึ่งนะก็เป็นคดีของเต้ลิ้นเลี่ยมทองเนี่ยที่ได้มีการหลอก ให้สาวเนี่ยมีการ ออกรถยนต์ให้นะครับก่อนจะมีการเชิดหนีไปก็เรียกว่าสามคดีนะครับที่ทางบิ๊กโจ๊กเนี่ยจะต้องมีการออกมา พูดถึงนะครับติดตามรายงาน ความคืบหน้าของคดีนะครับเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานี้ เดี๋ยวเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาเนี่ยก็เป็นการเริ่มจากคดีของ นายฮันส์ปีเตอร์เลเตอร์นะครับอายุห้าสิบสองอายุขอไปครับอายุสิบสองปีนะครับชาวเยอรมันที่ได้หายออกจากบ้านไปเมื่อวันที่สี่กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับพร้อมรถเบนซ์สีเทามีการระบุว่านะครับอันนี้ทางญาติผู้เสียหายนะเออทางญาติ ของนายปีเตอร์นะครับได้ระบุว่าหากผู้ใดพบเห็นเจอรถคันดังกล่าวจะให้รางวัล หนึ่งแสน บาทแต่หากพบตัวผู้สูญหายเนี่ยจะ และยังมีชีวิตอยู่จะให้สามล้านบาทนะครับ ก็เรียกได้ว่าวันนี้เนี่ย คดีค่อนข้างเยอะพอสมควรเลยนะครับที่สโมสรตำรวจแห่งนี้ สำหรับเรื่องของ นายปีเตอร์นะครับที่หายตัวไปเมื่อเช้าที่ผ่านมาทางญาติก็ได้เดินทางมายังสโมสรตำรวจเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็มีการเข้ามาพูดคุยกับเจ้าหน้าที่ โดยความคืบหน้านะครับคดีนายฮันปีเตอร์เลเตอร์มาร์กอายุ หกสิบสอง ปีนักธุรกิจด้านอสังหาริมทรัพย์ชาวเยอรมันที่ได้หายตัวไปนะครับเมื่อวันที่ สี่ กรกฎาคมที่ผ่านมา ต่อมานะครับเมื่อวานนี้ผู้พักอาศัยในคอนโดมิเนียมแห่งหนึ่งตำบลหนองปลืออำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีได้มีการพบรถเบนซ์ของผู้สูญหายนะครับบริเวณที่จอดรถชั่วคราวและประสานตำรวจเข้าตรวจสอบ วันนี้นะครับที่สโมสรตำรวจ พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานนะครับรองผู้ผู้บัญชาการตำรวจนะครับประชุมติดตามความคืบหน้าทางคดีโดยมีผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรีและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ ภรรยาของผู้สูญหายเนี่ยได้มีการระบุว่านายฮันปีเตอร์ได้นัดบุคคลหนึ่งเพื่อเจรจาทางธุรกิจเรื่องซื้อขายที่ดินในพัทยาและนัดตนเองกินข้าวในช่วงเวลา สิบสามนาฬิกานะครับหลังจากเกินเวลานัดจึงพยายามโทรติดต่อแต่ไม่สามารถติดต่อได้ครับ ซึ่งต่อมาเนี่ยมีการส่งข้อความมาบอกว่าเดี๋ยวโทรกลับซึ่งปกติแล้วนายปีเตอร์ไม่เคยส่งข้อความครับตนเองเนี่ยจึงพยายามติดต่อไปจนถึงเวลา ยี่สิบสองนาฬิกานะครับนายฮันปีเตอร์ก็ได้ส่งข้อความว่ายังอยู่กับลูกค้าซึ่งต่อมาครับวันที่ห้ากรกฎาคมก็ได้พยายามโทรติดต่อไปแต่ไม่สามารถติดต่อได้อีก ด้านภรรยานะครับที่ให้สัมภาษณ์เมื่อสักครู่นะครับก็บอกว่าส่วนตัวเนี่ยยังเชื่อว่านายฮันปีเตอร์เนี่ยน่าจะถูกลักพาตัวครับ เพราะอาจรู้ว่านายฮันปีเตอร์เนี่ยทำธุรกิจจนถึงขณะนี้ยังไม่รู้ว่าเป็นกลุ่มใดที่คาดว่านำตัวสามีของเธอไปนะครับและยังเชื่อว่านายฮันยังอยู่ภายในประเทศตอนนี้หลักฐานที่มีคือกล้องวงจรปิดที่บันทึกรถของนายฮันและรถของลูกค้ารวมทั้งภาพที่นายฮันพบกับบุคคลต่างชาติที่คาดว่าเป็นผู้พบนายฮันเป็นคนสุดท้ายครับส่วนแนวทางสืบสวนทางคดีเนี่ยให้ตำรวจเป็นผู้ตรวจสอบนะครับรวมถึงเส้นทางการเงิน ในเรื่องของคดีค่อนข้างละเอียดนะครับคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นพบคราบรอยด่างนะครับบนเบาะรถ ขณะที่กองพิสูจน์หลักฐานนะครับเขตสองชลบุรีตรวจสอบหาหลักฐานและเก็บลายนิ้วมือแฝงภายในและนอกตัวรถอย่างละเอียดพบว่าภายในรถเนี่ยมีการนำน้ำยาคล้ายน้ำหล่อเย็นนะครับหรือน้ำยาล้างห้องน้ำมาทำความสะอาดเบาะที่นั่งด้านทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับรวมถึงพวงมาลัยเกียร์และภายในตัวรถจนเป็นคราบรอยด่างส่วนภายในช่องเก็บของของรถยนต์นะครับพบรองเท้าแตะหนึ่งคู่และเอกสารอยู่ในซองสีเขียว ด้านพลตำรวจตรีธีรชัยชำนาญหมอนะครับ พร้อมกำลังตำรวจเอ่อขอไปครับพร้อมชุดสืบสวนนะครับ ภาคสองสืบสวนชลบุรี และสืบสวนตำรวจท่องเที่ยวนะครับ นำหมายค้นเข้าตรวจค้นบ้านหลังหนึ่ง ในหมู่บ้านโชคชัยการ์เด้นสองนะครับ ซึ่งเป็นบ้าน ของหนึ่งในผู้ต้องสงสัยที่อาจเกี่ยวข้องกับการหายตัวไปของนักธุรกิจชาวเยอรมันนะครับนอกจากนี้ยังเชิญตัวชาวชาวต่างชาติสองคนนะครับเดินทางมาพบทนายความเพื่อให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนสภ.หนองปลือโดยทั้งหมดนะครับยังไม่ได้ให้การใดๆรวมทั้งเชิญหนึ่งในผู้ต้องสงสัยเป็นผู้หญิงมาให้ปากคำซึ่งทั้งหมดนะครับยืนยันให้ทนายความเป็นผู้จัดการเท่านั้น อันนี้ก็เป็นส่วนของ คดีนะครับนายฮันที่ได้หายตัวไปยังไงก็ต้องเดี๋ยวรอติดตามกันอีกทีนึงนะครับคุณผู้ชม ส่วนคดีที่สองนะครับเป็นเรื่องที่ คุณกันจอมพลังนะครับได้เดินทางเข้ามาวันนี้แล้วก็ที่ผมได้รายงานไปก่อนหน้านี้เมื่อสักครู่ที่ผ่านมา ว่า มีเหตุการณ์ที่ว่า หญิงสาวคนหนึ่งนะครับได้มีการ ทักเข้ามาติดต่อมายังคุณกันจอมพลังนะครับว่าเธอเนี่ยลูกสาวของเธอเนี่ยได้ถูกล่วงละเมิดทางเพศนะครับโดยเด็กชายอายุสิบสองขวบตัวเด็กหญิงเนี่ยอายุเจ็ดขวบนะครับ ตัวของเด็กหญิงเนี่ยอายุเจ็ดขวบนะครับโดนล่วงละเมิดเออขออภัยครับโดนล่วงละเมิดนะครับโดยเด็กชายอายุสิบสองปีและก็เด็กชายอายุสิบปีอีกสองคนนะครับ ซึ่ง ที่เธอมาแจ้งกับคุณกันจอมพลังนะครับเพื่อขอความช่วยเหลือเนี่ยเนื่องจากว่าหลังจากที่เหตุการณ์มันเกิดขึ้นแล้วเนี่ยตัวของเธอเนี่ยได้เดินทางไปยังโรงพยาบาลนะครับเพื่อ ตรวจสอบสภาพร่างกายต่างๆแล้วก็เดินทางไปแจ้งกับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับเพื่อให้ดำเนินคดีกับผู้ก่อเหตุ แต่หลังจากที่ไปแจ้งความเรียบร้อยแล้วเนี่ยทางญาติของผู้ก่อเหตุนะครับผู้เป็นน้าชายนะครับของเด็กอายุสิบสองปีเนี่ยได้มีการโพสต์ เฟซบุ๊ก นะครับระบุว่า จะเอาคืนนะครับเป็นร้อยเท่าพันเท่า ก็ตัวของหญิงสาวเนี่ยก็มีความกลัวนะครับเอ่อรู้สึกไม่ปลอดภัยนะครับกับครอบครัวของเธอเนี่ยก็จึงติดต่อมาหา คุณกันจอมพลังนะครับให้ช่วยมา ติดตามคดีนี้นะครับ ด้านคุณกันจอมพลังนะครับกล่าวว่าคดีนี้เป็นคดีเป็นเคสที่มีความรุนแรงอย่างมากทั้งด้านร่างกายและสภาพจิตใจของตัวเด็กนะครับรวมถึงผู้ปกครองอีกทั้งผู้ก่อเหตุเนี่ยก็เป็นเพียงเด็กชายอายุเอ่อเป็นเพียงเด็กชายสามคนนะครับอายุก็เพียงแค่ สิบถึงสิบสอง ปีเท่านั้นนะครับ หลังก่อเหตุนะครับกับยังมีญาติให้ท้ายข่มขู่ผู้เสียหายซึ่งคุณกันจอมพลังนะครับก็ยืนยันว่าจะติดตามคดีนี้ให้ถึงที่สุดเพราะเป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วงอย่างมากหากคดีมีความคืบหน้าช้าหรือไม่มีความคืบหน้าตนก็จะไปลงพื้นที่เพื่อเร่งติดตามคดีด้วยตนเองต่อไปครับ ส่วนอีกคดีหนึ่งนะครับคุณผู้ชมสำหรับวันนี้ครับมีทั้งหมดสามคดีอีกคดีหนึ่งก็จะเป็นคดีของ เต้เทพบุตรลิ้นเลี่ยมทองนะครับหากคุณผู้ชมจำกันได้นะครับเมื่อช่วงสัปดาห์ก่อนที่ผ่านมาเนี่ยทางทนายรณรงค์ก็ได้เดินทางมาพร้อมกับหญิงสาวหกคนนะครับที่ได้ถูกชายคนหนึ่งนะครับที่ชื่อว่าเต้เนี่ยหลอกนะครับหลอกให้รักเรียกว่าหลอกให้รักเลยคุณผู้ชมเป็นการหลอกคบหาแล้วก็บอกว่าตนเนี่ยมีการเปิดกิจการรถเช่านะครับจึงได้หลอกหญิงสาวที่คบหาด้วยเนี่ยให้ไปออกรถมาให้ตนก่อนจะมีการเชิดหนีหายไปนะครับ ปัจจุบันเนี่ยทางทนายรณรงค์บอกว่าค่าเสียหายรวมกันทั้งสิ้นเนี่ยกว่าห้าสิบล้านบาทแล้วนะครับคุณผู้ชม เป็นเงินกว่าห้าสิบล้านบาท แล้วก็วันนี้ทนายรณรงค์ก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อติดตามความคืบหน้าของคดี รวมถึงก็ วันนี้ได้พาอีกหนึ่งในผู้เสียหายอีกคนหนึ่งมาด้วย ซึ่งในวันนี้ครับผู้เสียหายที่มาเนี่ยก็จะแตกต่างจากรายอื่นๆซึ่งรายอื่นอย่างที่ผมได้กล่าวไปก็คือจะมีการ เข้าหา ผ่านการสนิทสนมนะครับการคบหาแล้วก็ มีการหลอกให้ ลงทุนด้วยแต่รายนี้เนี่ยที่เข้ามาในวันนี้มี มีการถูกหลอกโดยการให้โอนเงินนะครับเพื่อที่จะซื้อรถบิ๊กไบค์นะครับ โดยหญิงสาวผู้เสียหายในวันนี้เนี่ยเขาได้บอกว่ามีการ ได้รับคำแนะนำมาจาก ตัวกลางคนหนึ่งที่บอกว่า นายเต้เนี่ยได้มีการเสนอขายรถจักรยานยนต์บิ๊กไบค์นะครับซึ่งเธอเนี่ยก็มีอาชีพที่รับซื้อรับขายรถบิ๊กไบค์อยู่แล้วเธอจึงมีความสนใจนะครับซึ่งต่อมาเนี่ยก็ได้ติดต่อไปยังนายเต้ไอ้ผู้ก่อเหตุนี่แหละครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็ได้มีการพูดคุยกันตกลงกันเรียบร้อยนะครับก็โอนค่ามัดจำไปให้นายเต้นะครับเป็นเงินรวมกว่าล้านบาท แต่ แต่แล้วนะครับนายเต้เนี่ยกลับไม่มีการส่งมอบรถหรือไม่มีอัปเดตใดๆนะครับเธอจึงเริ่มระแวง ก็จึงได้บอกนายเต้ไปนะครับช่วงแรกๆเนี่ยนายเต้มีการคืนเงินมัดจำให้นะครับ คืนมาเรื่อยๆเป็นการผ่อนจ่าย ห้าหมื่น หกหมื่น สองสามหมื่น บ้างนะครับจนสุดท้ายนะครับล่าสุดเนี่ยมันอยู่มันเหลืออยู่ที่ประมาณ สองแสน บาท นะครับจากล้านกว่าบาทเนี่ยเหลืออยู่เหลืออยู่ประมาณ สองแสน บาท แต่พอมันเหลือ สองแสน บาทปุ๊บมันไม่สามารถติดต่อกับนายเต้ได้อีกแล้วครับผู้ก่อเหตุ ทำให้เธอเนี่ยก็ เอ่อเรียกว่า คิดว่าน่าจะสูญเสียเงินก้อนนี้ไปแล้วเนื่องจากว่าคดีเนี่ยมันผ่านมาเป็นเวลาสามปีนะครับเหตุเกิดเนี่ยมันเกิดช่วงตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับซึ่งตอนนี้ก็ผ่านมาเป็นระยะเวลาเกือบสามปีครับคุณผู้ชม ก่อนที่เหตุการณ์เนี่ยก่อนที่เธอเนี่ยจะมาเห็นข่าวนะครับที่ทนายรณรงค์เนี่ยได้มีการเดินเรื่อง นำผู้เสียหายนะครับจากเต้เทพบุตรลิ้นเลี่ยมทองเนี่ยที่ได้มีการหลอกหญิงสาวมามากมายเนี่ยเธอก็เห็นข่าวนะครับจึงแจ้งเข้ามากับทางทนายรณรงค์อีกคนหนึ่งครับว่าเป็นผู้เสียหายอีกคนหนึ่งที่ได้โดนนายเต้หลอกนะครับ ก็จะเป็นอีกกรณีหนึ่งที่เธอนั้นได้มีการซื้อขายรถนะครับโดนฉ้อโกง ไม่มีการส่งรถ เป็นเงินมัดจำขาดอีก สองแสน บาทนะครับที่นายเต้ ยังค้างเธออยู่ ทีนี้เนี่ยเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาทางด้านเอ่อ บิ๊กโจ๊กเนี่ยก็ได้กล่าวว่าขณะนี้เนี่ย ทราบนะครับว่านายเต้เนี่ยเมื่อข้อมูลเบื้องต้นเนี่ยตอนนี้ทราบแล้วว่านายเต้เนี่ยอยู่ที่ไหนหรืออะไรยังไง ทราบแน่นอนว่าตอนนี้ก็ยังไม่ได้หนีออกจากออกนอกประเทศนะครับสามารถตามตัวได้อย่างง่ายดาย สามารถทำได้อย่างแน่นอนตรงนี้ไม่ต้องกังวล ยังไงก็ตามนะครับทั้งสามคดีเนี่ยก็ต้องรออัปเดตกันเพิ่มเติมนะครับเมื่อสักครู่เนี่ยคุณกันจอมพลังก็ได้ออกมาจาก ห้องสอบสวนสืบสวนนะครับคุณผู้ชม หลังจากที่เข้าไปคุยถึงเรื่องประเด็น ที่คุณกันจอมพลังมาร้องก็คือเรื่องของเด็กหญิงเจ็ดขวบนะครับที่โดน ที่โดน เด็ก เด็กชายนะครับอายุ สิบถึงสิบสอง ปีเนี่ยทำอนาจาร นี่ก็เป็นทั้งสามคดีนะครับคุณผู้ชมในวันนี้ มันจะเป็นเรื่องของนายฮันนะครับนักธุรกิจต่างชาติที่ได้หายตัวไปรวมถึงเรื่องของคุณกันจอมพลังนะครับที่ได้เข้ามา ยื่นเรื่องนะครับกับบิ๊กโจ๊กให้มีการติดตามคดี ในเรื่องของ เด็กหญิงนะครับที่ได้ถูกล่วงละเมิดทางเพศนะครับจากเด็กชายอายุ สิบถึงสิบสอง ปีนะครับจำนวนสามคนและก็ทาง ญาติของ ผู้ก่อเหตุเนี่ยกลับ มีการข่มขู่ผู้เสียหาย ส่วนประเด็นสุดท้ายก็จะเป็นเรื่องของเต้เทพบุตรลิ้นเลี่ยมทองนะครับคุณผู้ชมที่ได้หลอก หญิงสาวเนี่ยให้มีการลงทุน ซื้อขายรถจักรยานยนต์บิ๊กไบค์นะครับรวมถึงรถยนต์ต่างๆเนี่ย รวมมูลค่าความเสียหายนะครับกว่าห้าสิบล้านบาทมีผู้เสียหายรวมกว่ายี่สิบรายนะครับณตอนนี้ นี่นะครับคุณผู้ชมก็เป็นทั้งหมดสำหรับวันนี้นะครับที่สโมสรตำรวจถนนวิภาวดีสำหรับสามคดีที่เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเนี่ยก็แยกเป็นแต่ละเคสนะครับที่ได้เข้ามาและเราก็มีการรายงานให้คุณผู้ชมได้รับชมไป และก็เมื่อสักครู่ที่ผ่านมาครับทางบิ๊กโจ๊กก็ได้มีการ แถลงนะครับรายงานถึงกระบวนการการทำงานของสามคดีทั้งหมดในวันนี้ สำหรับวันนี้นะครับคุณผู้ชมทางทีมข่าวก็จะต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับหากมีอัปเดตอะไรเพิ่มเติมนะครับก็จะรีบอัปเดตให้ผู้ชมได้รับชมกันโดยเร็วที่สุดนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพจ Thainews นะครับเพื่อที่ไม่พลาดข่าวสารสำคัญจากทางเพจครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ